สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่องดินแดนไข่มุกอัศจรรย์นะครับผมใน อี พี ที่ ยี่สิบ หรือตอนที่ ยี่สิบนั่นเองครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดูอาจจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า อ่าเหมือนหลันเกอกับฟาวาค่อนข้างแบบอือหือตกเป็นที่น่าลำบากมากตอนนี้เนาะคือแต่ละอย่างที่แบบต้องพบเจอเลยใช่ป่ะ คือฝั่งตรงข้ามที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเก่งอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ หนีไม่ได้ง่ายอ่ะต้องสู้เรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองอย่างหนึ่งที่แบบว่า ไม่ใช่แค่เพื่อเอาแห่งศิลาไอศิลาระดับ เอส อาร์ แล้วหรอกแต่แบบ ไม่มันไม่ใช่แค่เพื่อศิลาอย่างเดียวแต่แบบมันมันหมายถึงแบบเพื่อการพัฒนาตัวเองด้วย challenge เพื่อที่จะก้าวข้ามตัวเองอะ เหมือนอนิเมะจีนหลายๆเรื่องผมว่านะ ยิ่งได้รับแรงกดดันเยอะอะไรเงี้ยแม่งตะบะก็จะยิ่งขึ้นเร็วเลยอะไรเงี้ยเนาะก็นั่นแหละผมว่านี่ก็จะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พวกเขาอยากจะพัฒนาตัวเองเร็วขึ้นเพื่อที่จะไปล้างแค้นให้แม่ของหลันเกอร์ผมว่านะ ก็นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันแล้วก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปเนาะโอเคเขาจะไปเริ่มคลิปก่อนนะครับผม มาตอนที่ยี่สิบคนดู เป็นนางพญาใช่ป่ะตอนเนี้ย ผมว่ายังไงก็ต้องเก็บนางพญา เพราะนางพญามันคือตัวออกคำสั่ง โอ้ โอ้ แรงโคตรโคตรไอ้เหี้ยเหมือนดาวตกเลยช็อตเนี่ยผมว่า ปากมันรู้สึกแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนแอบตบมือเหมือนกันเนาะ
เจ้ารู้สึกไหมว่า มันกำลังชี้นำมดดูดกลืนเหล่านี้
ใช่เพื่อน
จับโจรต้องจับหัวโจกก่อน โจรต้องจับหัวโจกก่อน
ใช่เพื่อน ก่อนมึงจะคิดได้เพื่อน
ฮะ ข้าชอบ เฮ้ยโยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเราจัดการนางพญามาแล้วเดี๋ยวไอ้ที่เหลือมันน่าจะเสียศูนย์ไปผมว่านะคือแบบมันน่าจะแบบเดินมั่วซั่วเออไม่ไม่มีคำสั่งอะไรเงี้ย โอ้ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน สวย อ่าส่งพลังไป โอ้ เหมือนหอกสายฟ้าเลยกับไฟผสมกันเหรอ เย้เท่ไอ้โคตรเท่ โดนอู้ ฮ่า มึงนี่แม่งเหมือนมดใน Solo Leveling เลยอ๋ออ๋ออ๋อ ตายแล้วเหรอ โอเค สรุปตายใช่ไหมผมนึกว่ามันไม่ตายสิ
เจ๋งสุดยอดเลยเห็นไหมแรงต่อสู้ของพี่
ไม่รู้จักโต ลิ่มชีวิตเลย
โคตรใหญ่ ฮะ
ไม่ใช่มั้ง
ลิ่มชีวิตต้องใช้เวลาคืนรูป
อ๋อรีบเกตเกิด
ที่เจ้าจัดการพวกมันมาเปล่าประโยชน์
โอ้
เฮ้ย
เข้าใจเข้าใจ
งั้นเราก็ตามไปอีก
ไม่
อืม อ่ะว้ามาจุดนี้ก่อน
เจ้าทำอะไรอ่ะ มีโอกาสขี่แพะไล่ฆ่ามดดูดกลืนมากขึ้นไม่ดีเหรอ
เจ้าไม่ต้องใจร้อนไป เจ้าไม่เห็นหรือว่าทุกครั้งที่มดดูดกลืนถูกฆ่าจะมีอีกกลุ่มที่แกร่งกว่าโผล่ออกมา
เออจริงถ้าเราไปต่อเราตายห่าแน่
หากคราวหน้า มีมดดูดกลืนที่ฆ่าเราได้จะทำอย่างไรล่ะ
ใช่ไหม มึงต้องใจเย็นๆเพื่อน
เห็นได้ชัดเลยว่ามดดูดกลืนสีมรกตมีสติปัญญาชี้นำมดดูดกลืนระดับที่ต่ำกว่าได้ คงตบะประมาณระดับเจ็ด
โอ้
ตามข้อมูลที่ผู้อาวุโสสี่บอก
ระดับเจ็ด
ด้านบนยังมีมดดูดกลืนสีเหลืองอีก
อ๋อสีเหลืองอีก
ตบะคงประมาณระดับแปดถึงเก้า
โอ้ my god
มดดูดกลืนสีแดง แข็งแกร่งมากเกินกว่าตบะระดับสิบ
โห
เฮ้ยเราควรจัดการอย่างระมัดระวังแล้ว
อย่างมากคงไหวแค่สีเหลืองสีส้มใช่ปะ
<coughs> เฮ้ยเออไม่อยากแล้ว
พักผ่อนไหม
<laughs> กินอะไรก่อนแล้วกัน
<laughs>
เอ๋
เฮียอะไรเนี่ย
เอ่อ อ่ะ เฮ้ย มีแค่ไม่กี่สิบอันยังห่างอีกมาก
ยิ่งฆ่ามากเท่าไหร่ อาจถูกพวกมดดูดกลืนตบะสูงล้อมโจมตีได้
ก็จริง
อืม
ก็จริง
ช่วย แต่เรามีไข่มุกอัศจรรย์สามารถเลือกลงมือกับมดสีเขียวสว่างได้ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
ได้ใจเกินใช่ปะ
ทำไมมองข้าแบบนั้นน่ะ
ฮะโอ้ โอ้
อ้าว
ทำให้ดูน่ากินขึ้นนะเนี่ย
ถึงข้าจะรู้ว่าเจ้าใจร้อนแต่สู้สุดใจไม่ใช่ไม่รักชีวิต ระวังไว้จะดีกว่า
อืม
เมื่อถูกจับได้อย่าสู้ต่อให้หนีทันที
ก็จริง
รู้แล้วข้าไปก่อกองไฟก่อนนะ
ก็เปล่าอ่ะมึงกินอะไรเนี่ยมึงกินมะนาวเหรอ
อืม
หลานเกิด
อุ้ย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 
<laughs>
โอเค คือใช้เวลาตรงนี้นานผมว่านะ พักผ่อนด้วยแล้วก็สู้ด้วยเรื่อยๆใช่ปะ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บด้วยเนาะ ผมได้มาเยอะมากแล้วน่ะ โอ้โอเค โอ้ได้เยอะจัดอ่ะ ซ้อมกันด้วยเหรออ๋อไม่ใช่นึกว่าซ้อมต่อสู้กัน
มีคู่ไร้เทียมทาน
มีคู่ไร้เทียมทาน
ชะตาเชื่อมประสาน
ชะตาเชื่อมประสาน
มา โอ้มันห่มผ้าจะด้วยคนดูเมื่อกี้เห็นปะ โมเมนต์เล็ก
เย้
ๆได้โคตรเยอะตอนเนี้ยอยู่มากี่วันกี่คืนกี่เดือนแล้วเนี่ย โอ้ คุณชาย
มันยังไม่พอนะ ด้วยความเร็วในตอนนี้อาหารก็ไม่พอแล้วผลไม้เหล่านี้พอแค่ให้เราทำภารกิจแค่สามในสี่เองเฮ้ยเหล่าผู้อาวุโสเผ่าพงไพรคำนวณไว้ดีแล้วใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
เจ้าคิดว่ายังไง
ต้องเสี่ยงอย่างเดียวแล้วอย่างแรกต้องขยายความลึกและความกว้างของถ้ำที่เราสำรวจนะหารังที่มดดูดกลืนรวมตัวกัน สองคือใช้มดดูดกลืนสีมรกตเป็นเป้าหมายในการล่าถึงแม้จะฆ่ายากแต่สามารถฆ่ามดดูดกลืนสีเขียวใสได้เป็นร้อยเลยไง
ไม่แย่
ต้องเป็นเช่นนั้นแล้ว
นะใช่ปะ
ไป เอาลิ่มชีวิตสีมรกตกลับมาอย่างน้อยสักอันสองอัน อืม
มา แสดงถึงพฤติกรรมของแต่ละคนเนาะอีกคนเรียบร้อยอีกคนแบบยังไงก็ได้อะไอ้ที่แบบวางมรกตเมื่อกี้ผมว่านะ
หนึ่ง สอง
<laughs> ไป อะไรอะ
เอ๋เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใช่ปะ
หายไปหมดแล้ว
เหมือนกำลังเรียกฝูงมดเลย คงจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับเผ่ามดดูดกลืน
ฝ่าหน้าตาย เจ้าว่าหากเราพบความลับของเผ่ามดดูดกลืนเนี่ย
โคตรเสี่ยง
จะแลกผลึกคริสตัลกับเผ่าของใครได้ไหม
โคตรเสี่ยงแต่ก็แบบมีโอกาสปะ
ปัญญาอ่อน
<laughs>
ความอยากรู้ฆ่าคนได้
ก็จริง
ควรระวังเอาไว้ดีกว่า
ก็จริง
พวกเราก็แค่ดูเฉยๆใช่ว่าจะทำอะไร เอ้ย เฮ้
ก็คือไปอ่ะมึงก็อยากรู้ว่าเอาป่าวะกูว่า โอ้ จะเป็นแบบไอ้พวกสี เหลืองสีแดงอะไรพวกนี้มันรวมตัวเรียกคนมาหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้เย้ย
หมอบหมอบหมอบโอ้ยมันทำขบวนแถวด้วยปะ
เดี๋ยว
มันมี line up ด้วยคนดูโอ้โห อะไรอ่ะ ไข่มุกเหรอ ไม่น่าใช่ นี่ไงมันโอ้มันมีการคารวะด้วย อาจจะเป็นผู้หญิงผมแดงเปล่าเนี่ย
โอ้ย มดสีเหลืองเหล่านั้นคงไม่ใช่แค่ตบะระดับเก้านะ
สิบเลยเหรอ
แน่นอนว่าไม่ใช่ดูท่าทีของพวกมันเหมือนจะทำพิธีอะไรสักอย่าง
ขนาดมดแม่งยังมีการเริ่มใสอ่ะโอ้
เตรียมพร้อมหนีเสมอ
นี่เจ้ากลัวเป็นด้วยเหรอ
เพอเจอร์ข้าไม่ได้โง่นะ
มึงดูดิระดับสิบกี่ตัว
ไม่ได้โง่ แค่ปัญญาอ่อนนิดหน่อย
เฮ้ย
แชร์พลังให้เหรอ เออเอาไปอีกเลยจ้านายท่านจ๋าเออ อย่างนี้เหรอ
อ๋อ
มัน มันดูดมันดูดไปเยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อพวกมันกำลังรวมพลังแห่งชีวิต
เหมือนกำลังเรียกอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ผู้หญิงผมแดงมั้งผมว่า ตายด้วย พวกมึงยอมพลีชีพเพื่อนางเลยเหรอโอ้โห อ๋อ โอ้ผมเพิ่งเห็นนี่มันเหมือนมันเป็นคริสตัลปะตรงนั้นอะ
นี่คือ
หัวใจ หัวใจด้วยเหรอ ตุก
หัวใจ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย ส่งพลังออกไปแบบแรงมาก
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อ
เผ่ามดดูดกลืน
มดดูดกลืน
เมื่อครู่ข้าสัมผัสได้แล้ว ใต้ดินเหมือนจะมีน้ำวนเกิดขึ้นกำลังดูดกลืนพลังแห่งชีวิตอย่างบ้าคลั่งเป็นแบบนี้ต่อไปทะเลมรกตแห่งชีวิตทั้งหมดอาจพังทลายเพราะสูญเสียพลัง
โอ้ my god
ความไวในการสืบพันธุ์ของเผ่ามดดูดกลืน ต่อให้เราไม่เพิ่มการควบคุม อีกพันปีพวกมันก็ก่อวิกฤตแบบนี้ไม่ได้อีก
เมื่อครู่ข้าหารือกับบรรพบุรุษแห่งต้นไม้และผู้อาวุโสพวกเขาลงไปสำรวจดูแล้วมีความเป็นไปได้อย่างเดียวเทพดวงจันทร์ตบะระดับสิบเอ็ด
เทพดวงจันทร์
ของเผ่ามดดูดกลืนที่ซ่อนตัวมานานจะบรรลุแล้ว
ตบะระดับสิบเอ็ด อันนั้นคือเทพ
อะไรนะเอ๊ะจะทำยังไงดีอะพวกหลานเกอฝ่าหวายัง
ของพวกมันเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเพื่อน หัวมึงเป็นไรเพื่อน my friend
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
สัญลักษณ์ข้างบนสื่อถึงอะไรอ่ะ
ข้ารู้สึกเหมือนว่า ใต้ดินมีอะไรดึงข้าเอาไว้
ฮะ
เหมือนว่าจะคล้ายกับลมหายใจของสิ่งนั้น อ๋อ ของสิ่งนั้น
สิ่งไหนอีกแล้วพวกมึงเนี่ยเยอะเหลือเกิน
ไม่ต้องสนใจแล้วหากปล่อยให้มันบรรลุไปถึงมหาเทพตบะระดับสิบสองต่อให้เผ่าเรามีเทพดวงจันทร์สามท่านก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ทัดเทียม
ระดับสิบสองนี่คงฟีลประมาณแบบเหมือนระดับร้อยในเรื่องถังซานเลยปะ
สถานการณ์เร่งด่วนเรียกชาวเผ่าที่ระดับแปดขึ้นไปมาเตรียมพร้อมเข้าสู่โลกใต้พิภพตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือหยุดมันไม่ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรสาบานต่อทะเลมรกตจะร่วมเป็นร่วมตาย
โห ไอ้เหี้ยแม่ง
สาบานต่อทะเลมรกตจะร่วมเป็นร่วมตาย
โอ้เอาอะ เกณฑ์ตั้งแต่แปดขึ้นไปลงไปหมดเลยเหรอ ศึกหนักนะผมว่าน่ะ
ผู้อาวุโสสี่ แล้วหลานเกอฝ่าหวาล่ะ
มึงถอดใจเถอะมันตายหาแล้ว
ขอให้โชคดีแล้วกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงพูดได้แค่นั้นเหรอเนาะ อ่าฮะ มันจะจุติแล้วปะ
ไป ได้
โอ้ my god วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วเลย เฮียอะไรเนี่ยเพื่อนมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้โห
มีคู่ไร้เทียมทานชะตาเชื่อมประสาน
แม่
มีคู่ไร้เทียมทานใช่ใช่ใช่
เออฮะไอ้เหี้ยมันครบเวลาแล้วเหรอ
ได้มันมา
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 ได้มันมาโอ้ เหมือนดุด
ทำอย่างไร
ให้เราไปสู้ปะ
ข้าจะไปรู้ได้ไงเล่า
ได้มันมาได้มันมาได้มันมาด้วยเมื่อกี้
ไข่มุกกับดัก
มันอยากให้เราไปเอาอันนั้นปะ
ร้องขอชีวิตในความตายสู้สุดชีวิต
โอ้คาถาใหม่เหรอ โอ้ โอเคจัด คือพยายามขโมยหัวใจไม่ได้ใช่ไหมภารกิจเรา โอ้มันพยายามกัดสุดชีวิตแล้วนะพวกนั้น โอ้ my god โอ้เหี้ย
มันจะจบแบบนี้แล้วเหรอ
โอ้ยเชี่ยพ่อ โอ้ my god แม่เองไม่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 มันจะไม่จบแบบนี้เพื่อน
มีผู้ไร้เทียมทาน
ชะตาเชื่อมประสาน
ชะตาเชื่อมประสาน
ครับท่านบรรพบุรุษบรรพบุรุษจะจะช่วยกูยังไงตอนเนี้ย โอ้ เหมือนแบบให้พลังเราเลย เออเออมันตื่นแล้วป่ะ โอ้โหหลุด หลุดแล้วแต่เมื่อกี้มันเหมือนมีลืมตาตื่นขึ้นด้วยนะผมอ่ะ โอ้ ว้าวอะไรเนี่ย บินบินสวย ทีนี้วาร์ปได้อะไรเงี้ยหรอ เนี่ย ไข่มุกแม่งเจ้าเล่ห์จัดเลยผมว่านะ โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ประมาณเนาะซึ่งผมว่าอ่าขอพูดทีละประเด็นเลยผู้หญิงผมแดงก็น่าจะเป็นมดที่เขาว่าที่แบบมันเป็นแบบอ่าเทพลึกลับอะไรของมดก็ว่ากันไปที่แบบมันปิดบังซ่อนตัวที่จะ บรรลุขึ้นระดับสิบสองอะไรเงี้ยเออที่มันเป็นระดับสิบเอ็ดเอาง่ายตอนเนี้ย คือจะเป็นมันก็ได้ใช่ปะซึ่งมดอาจจะสามารถเป็นคนก็ได้นะผมว่ามันก็คงหลักการเดียวกับ เรื่องถังซานละมั้ง <laughs> เออแบบมึงตะบะระดับหนึ่งแล้วมึงแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เออหรือไม่อย่างนั้นก็อ๋อเหมือนเผ่าปีศาจในเรื่องนี้เนาะที่แบบ เป็นไอ้ที่เราเจอกันตอนต้นคลิปไอ้งูนั่นน่ะ คือก็สามารถแปลงกายมันเป็นคนได้เป็นงูก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็น่าสนใจ ซึ่งแบบผมว่าที่เราแบบไปจ้าเอ๋ใส่มันเหตุการณ์อย่างนี้หรือแม้กระทั่งแบบไข่มุกเราดึงตัวไปแม่งมันเป็นชะตาที่แบบไข่มุกมันพยายามให้มึง พวกมึงทำให้ได้อะไรเงี้ย ในการที่จะขัดขวางพวกเผ่าปีศาจผมว่านะ ก็เจ๋งอยู่นะ ที่แบบว่าแบบเอ้ยเชี่ยแม่งจะหนีหนีไม่ได้จะวับวับไม่ได้เอ๊ะอะไรวะ แล้วแม่งอยู่ๆมันก็ดุดวู้ คว้ามันมาไปเอามันมาอะไรเงี้ย <laughs> ต้องเอาให้ได้เออคือ feel นั้นเลยก็เจ๋งดีผมว่านี่แบบ มันมันบังคับให้ทำเนาะเออมันแบบเหมือนชะตามันให้เป็นอย่างเงี้ยลิขิตมาให้เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ก็น่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะผมว่านะ โอเค ซึ่งตอนนี้แบบเหมือนข้างบนเขาก็แบบจะเริ่มเกณฑ์คนกันมาแล้วเพื่อจะไปสู้กันด้านล่างต่อให้ตายก็ต้องสู้ให้ได้ไม่งั้นแบบถ้ามันออกมาตายหมดเผ่าแน่นอนถ้ามันบรรลุระดับสิบสองขึ้นมาก็ตายหมดเผ่าแน่นอนใช่ปะ คือหนึ่งขั้นก็คือแบบเหมือนหนึ่งก้าวใหญ่ที่แบบว่ามันอาจจะแบบไม่มีทางก้าวไปได้ใช่ไหมในระดับของพลังอะ สมมติคนนี้แม่งระดับสิบอีกคนระดับเก้าอ่ะห่างกันแค่ระดับเดียวแต่ก็แบบเหมือนห่างกันแบบ ไกลเหี้ยๆ จนแบบกูไม่สามารถเอื้อมถึงหรือกูอาจจะเอื้อมถึงได้แต่ต้องใช้เวลา อะไรเงี้ยนะผมว่าคง feel นั้นอ่ะ มันเลยแบบถ้าเป็นระดับสิบสองคือแบบน่าจะหยุดจุดปลายของมันแล้วอ่ะเออ นั่นแหละก็ประมาณนี้ผมดูผมว่านะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย
黑暗让我更追逐阳光，念念不忘隐藏的真相，信仰无双穿过。